เปิดข้อมูลล่าสุดพายุได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วคาดว่ากำลังเคลื่อนสู่ทะเลจีนใต้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทั้งช่วงเย็นจนถึงค่ำช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าตกหนักข้ามวันข้ามคืนตั้งแต่ 22-26 สิงหาคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและพีคที่สุด 24-27 สิงหาคมติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่ 1 พายุดีเปรสชันส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่ 22 สิงหาคมพายุดีเปรสชันบริเวณเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.0 องศาเหนือลองติจูดที่ 121 องศาตะวันออกความเร็วของลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าสู่เกณฑ์ของพายุดีเปรสชันพายุนี้จะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนมาทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ 23 สิงหาคม แนวโน้มจะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามสปป.ลาวตอนบนช่วงระหว่างวันที่ 25-26 สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นฝนจะตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทยช่วงดังกล่าวอิทธิพลของพายุนี้จะส่งผลในช่วง 24-27 สิงหาคมประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและตกหนักถึงหนักมากพื้นที่ที่เฝ้าระวังและเป็นพื้นที่อ่อนไหวได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับมือฝนจะตกหนักตกนานตกต่อเนื่องและบางพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าของพายุจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เริ่มมีฝนปริมาณ60%ของพื้นที่ขึ้นไปทุกๆภาคเลยค่ะบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่70%ของพื้นที่และเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าเตรียมรับมือในพื้นที่ดังกล่าวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีสระบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนเกินกว่า60%ของพื้นที่ค่ะเกิดฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่โดยตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสทั้งภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่กระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้ามักมีฝนเกิดขึ้นตกหนักสลับเบาใกล้กับอ่าวไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งพายุดีเปรสชันบริเวณประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และส่งผลกระทบต่อประเทศไทยสำหรับพายุลูกที่2แห่งปีที่จะเข้าสู่ประเทศไทยช่วงตอนบนของไทยจากโมเดลของ ECMWF คาดการณ์2วันติดกันยังมีเส้นทางของพายุไม่เปลี่ยนเตรียมรับมือพี่น้องภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ซ้ำซากด้วยค่ะปริมาณฝนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนประมาณ60-80% ของพื้นที่ทั่วไทยเกือบทุกภาคเลยค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวในค่ำคืนวันนี้พื้นที่ใดเป็นสีแดงบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนืออากาศจะร้อนอบอ้าวหลังจากนั้นจะมีฝนโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ภาคเหนือวันนี้จะมีฝนตกหนักในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากสุโขทัยลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่คาดว่าจะมีฝนที่ชัยปราการเชียงดาวอำเภอพร้าวเวียงแหงอำเภอกัลยาณิวัฒนาตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่ฝนจะตกหนักส่วนตอนล่างอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าอำเภออมก๋อยจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ฝนถล่มฝนตกหนักถึงหนักมากเริ่มตั้งแต่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่เสรียงสบเมยส่วนแม่ลาน้อยจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดเชียงรายมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมด้านฝั่งตะวันตกเล็กน้อยเท่านั้นคืออำเภอแม่สวยและอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางบางพื้นที่จะมีท้องฟ้าโปร่งจังหวัดลำพูนบ้านทิอำเภอเมืองเวียงหนองล่องจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอทุ่งหัวช้างจนถึงอำเภอลี้ฝนน้อยค่ะจังหวัดลำปางมีฝนเกิดขึ้นที่แจ้ห่มเมืองปานอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะแม่ทะอำเภอแม่พริกอำเภอเถินส่วนจังหวัดตากฝนตกหนักตั้งแต่ท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระอำเภอเมืองตากสามเงาวังเจ้าอำเภอบ้านตากฝนตกหนักพื้นที่สีแดงค่ะจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ท่าปลาอำเภอลับแลอำเภอทองแสนขันอำเภอตรอนและอำเภอพิชัย จังหวัดสุโขทัยมีฝนเกิดขึ้นที่ศรีนครสวรรคโลกศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลันหอยส่วนคีรีมาศกงไกรลาศจะมีฝนตกหนักและศรีสัชนาลัยมีฝนตกหนักทุ่งเสลี่ยมมีฝนเล็กน้อย จังหวัดพิษณุโลกฝนตกหนักตั้งแต่ชาติการนครไทยวัดโบสถ์อำเภอพรหมพิรามวังทองอำเภอเมืองพิษณุโลกบางระกำบางกระทุ่มส่วนเนินมะปรางมีฝนเล็กน้อยจังหวัดพิจิตรฝนตกหนักที่วชิรบารมีสามงามโพประทับช้างส่วนบึงนารางตะพานหินอำเภอเมืองสากเหล็กวังทรายพูนมีฝนเล็กน้อยบางมูนาคท้องฟ้าครึ้มและดงเจริญค่ะทับเคราะห์มีเมฆครึ้มคาดว่าจะมีฝนปล่อยในค่ำคืนวันนี้ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ตอนบนท้องฟ้าครึ้มยังไม่ปรากฏกลุ่มฝนส่วนอำเภอหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพกำลังมีฝนฟ้าคะนองพร้อมกับอำเภอชนแดนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนปกคลุมและอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาจังหวัดบึงกาฬจะมีฝนตกตอนล่างของบึงกาฬได้แก่อำเภอบึงโขงหลงเซกาบุงคล้าศรีวิไลและพรเจริญ นครพนมฝนตกหนักถึงหนักมากครบทุกอำเภอตกหนักตั้งแต่อำเภอบ้านแพงนาทมนาว่าศรีสงครามท่าอุเทนโพนสวรรค์จนถึงอำเภอเมืองส่วนปลาปากวังยางนาแกเรนูนครและธาตุพนมกำลังมีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่ดังกล่าวจังหวัดมุกดาหารตอนบนอาจมีฝนตกหนักตั้งแต่ว่านใหญ่อำเภอเมืองคำชะอีหนองสูงส่วนที่นิคมคำสร้อยและดอนตาลเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดกาฬสินธุ์มีเมฆปกคลุมมีฝนบางเบาได้เพียงอำเภอกุฉินารายณ์เขาวงส่วนอำเภออื่นๆฝนตกหนักในจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามมีฝนตกหนักตอนบนเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองมหาสารคามกุดรังโพนพิสัยกันทรวิชัยเชียงยืนและชื่นชมจังหวัดขอนแก่นมีฝนปกคลุมและตกหนักทั้งจังหวัดยกเว้นฝั่งตะวันตกใกล้กับเพชรบูรณ์คือสีชมพูชุมแพและภูผาม่านฝนน้อยค่ะ จังหวัดชัยภูมิฝนตกหนักมากตั้งแต่อำเภอเมืองชัยภูมิลงมาค่ะยกเว้นตอนบนได้แก่คอนสารหนองบัวแดงฝนน้อยจนถึงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นตอนล่างตั้งแต่อำเภอเมืองคอนสวรรค์บ้านเข้าหนองบัวละเวเทพสถิตซับใหญ่บำเหน็จนรงค์จตุรัสและเนินสง่าฝนตกหนักมาก จังหวัดนครราชสีมาฝนตกหนักเกือบทั้งจังหวัดเลยค่ะยกเว้นฝั่งตะวันออกได้แก่เมืองยางลำทะเมนชัยชุมพวงห้วยแถลงบริเวณดังกล่าวมีฝนตกเล็กน้อยเฉลิมพระเกียรติจักราชอำเภอหนองบุญมากคอนบุรีเสริงสางวังน้ำเขียวฝนน้อยบริเวณอื่นๆฝนตกหนักถึงหนักมากเลยค่ะจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ฝนตกหนักบางแห่งเช่นที่อำเภอเมืองลำปลายมาศกระสังชำนิพลับพลาชัยอำเภออื่นๆมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญนั้นมีเมฆครึ้มเท่านั้นค่ะส่วนร้อยเอ็ดมีฝนตกได้เพียงบางอำเภอได้แก่อำเภอจังหารศรีสมเด็จอำเภอเมืองจตุรพักษ์พิมานปทุมรัฐ มีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคกลางวันนี้กลุ่มฝนเข้าปกคลุมบางแห่งจะมีฝนตกหนักมากในจังหวัดนครสวรรค์ภาคกลางบริเวณอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอบรรพตพิสัยชุมแสงหนองบัวโกรกพระพยุหคีรี ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอลาดยาว ส่วนไผ่สาลีหนองบัว ตากฟ้าตาคลีจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางอุทัยธานีมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่อำเภอเมืองอุทัยธานีหนองฉางทับทันสว่างรมลานสักส่วนอำเภออื่นเป็นฝนน้อยจังหวัดชัยนาทมีฝนที่มโนรมอำเภอเมืองชัยนาทสัพยาสรรคบุรีหันคาและเนินขามเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดลพบุรีมีฝนปกคลุมกันทุกอำเภอและอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการเตรียมรับมือกันด้วยค่ะฝนตกหนักมากใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักมากในจังหวัดชลบุรีจันทบุรีนครนายกชลบุรีได้แก่พานทองพนัสนิคมศรีราชาบางละมุงจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยวบางปะกง บ้านโพ บางคล้า จังหวัดนครนายกมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนครนายกบ้านนาส่วนอำเภอองครักษ์มีโอกาสเกิดฝนตกหนักวันนี้ปราจีนบุรีกบินทร์บุรีประจันตคามนาดีศรีมหาโพธิ์จะมีฝนตกหนักส่วนอำเภออื่นๆอำเภอเมืองอำเภอบ้านสร้างฝนเล็กน้อยค่ะ ฉะเชิงเทราจะมีฝนตกหนักฝั่งตะวันออกด้วยได้แก่สนามชัยเขตท่าตะเกียบชลบุรีเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่บ้านบึงอาจมีฝนตกหนักจังหวัดระยองจะมีฝนตกหนักที่บ้านค่ายอำเภอเมืองระยองวังจันทร์เขาชะเมาส่วนที่บ้านฉางนิคมพัฒนาปลวกแดงฝนจะน้อยค่ะ จังหวัดจันทบุรีมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงตั้งแต่โป่งน้ำร้อนเขาคิชกูฏอำเภอมะขามอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงท่าใหม่ส่วนอำเภอนายายอามแก่งหางแมวสอยดาวฝนจะน้อยค่ะจังหวัดตราดจะมีฝนกระจายตัวแต่เป็นฝนเล็กน้อยจะถึงปานกลางทุกอำเภอบ่อไร่เขาสมิงอำเภอเมืองตราดแหลมงอบเกาะช้างเกาะกูดและคลองใหญ่ค่ะ ภาคใต้ฝนตกหนักทั้งจังหวัดได้แก่จังหวัดเพชรบุรีส่วนประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนตั้งแต่หัวหินปราณบุรีกุยบุรี300ยอดอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จนถึงอำเภอทับสแก จังหวัดชุมพรจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองชุมพรหลังสวนพะโต๊ะสวี จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนเล็กน้อยที่ท่าชนะชัยยาท่าฉางวิภาวดีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินบ้านนาเดิมเคียนซาอำเภอพนมบ้านตาขุนกาญจนดิษฐ์ดอนสักเป็นฝนเล็กน้อยและที่เกาะพะงันเกาะสมุย มีฝนตกเล็กน้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนตกหนักบางแห่งฉวางทุ่งสงถ้ำพนรานาบอนลานสกาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชส่วนอำเภออื่นๆเช่นขนอมสิชนท่าสารานพิตำพิปูนจะมีฝนเล็กน้อย ทุ่งสงอาจมีฝนตกหนักจนถึงนาบอน ปากพนังยังมีเมฆครึ้ม เชียรใหญ่หัวไทรเฉลิมพระเกียรติฝนน้อยค่ะ จังหวัดกระบี่มีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองกระบี่ ปลายพญาอ่าวลึก เขาพนม จังหวัดพังงาเป็นฝนกระจายตัวเล็กน้อยตั้งแต่คุระบุรีตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาทับปุดตะกั่วทุ่ง จังหวัดภูเก็ตเป็นฝนเล็กน้อยทั้งจังหวัด จังหวัดตรังมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองตรัง ย่านตาขาวนายง จังหวัดพัทลุงมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอเมืองพัทลุงเขาชัยสนบางแก้ว ปากพยูน ศรีนครินทร์กงหลาตะโหมดและป่าบอนค่ะ จังหวัดสงขลามีฝนเล็กน้อยที่ระโนดกระแสสิน ส่วนภาคใต้ตอนล่างมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุมอากาศจมตัวฝนน้อย ตั้งแต่สงขลาจนถึงนราธิวาสค่ะ อัปเดตพายุดีเปรสชันในวันนี้ ช่วงประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ศูนย์กลางของพายุมีความเร็วประมาณ 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้ วันที่ 23 สิงหาคม จะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน ศูนย์กลางของพายุเป็น 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเย็น และทวีกำลังแรงเป็น 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์กลางของพายุเมื่อมีความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นพายุโซนร้อนระดับหนึ่ง ในวันที่ 24 สิงหาคม วันที่ 25 พายุโซนร้อนจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และทวีกำลังแรงเป็นศูนย์กลางพายุ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในวันที่ 26 สิงหาคม คาดว่าพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ 26 ศูนย์กลางของพายุยังอยู่ในเกณฑ์ของพายุโซนร้อนที่ประเทศเวียดนาม อยู่ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอ่อนกำลังลงเป็นดีเพรสชันหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ประเทศสปป.ลาว โดยเฉพาะใกล้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากพายุนี้ เกิดฝนตกหนักจากพายุ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาใกล้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรง เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะตกหนัก ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้นั้นจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไปปกคลุม ภาคใต้ตอนบนจะมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ซ้ำซาก เช่นจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง มวลน้ำจากเทือกเขาอาจไหลลงมา และสมทบกับแม่น้ำทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องทุกท่าน เตรียมรับมือระหว่างวันที่ 23 ไปจนถึง 28 สิงหาคมค่ะ ฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ค่ำคืนวันนี้ วันที่ 22 สิงหาคม 19 นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอแม่สายเชียงแสน แม่ฟ้าหลวงแม่จัน เวียงเชียงรุ้ง เวียงชัย จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่าน อำเภอปัวบ่อเกลือ แม่จริม เวียงสานาน้อย นาหมื่น จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอทองแสนขัน ฟากท่า ท่าปลา บ้านโคก จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปางมะผ้า อำเภอขุนยวม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก บางระกำ บางกระทุ่ม พรหมพิราม วัดโบสถ์ ชาติตระการ จังหวัดสุโขทัย สวรรคโลก ศรีสำโรง ศรีนคร อำเภอเมือง กงไกรลาศ พิจิตร อำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน ตะพานหิน ค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนัก เนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ช่วงเช้าของวันที่ 23 ปริมาณฝนอาจลดลง เข้าสู่ช่วงบ่ายวันที่ 23 ฝนจะกระจายตัวปกคลุมทั้งภาคของภาคเหนือค่ะ อิทธิพลของร่องมรสุมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนักที่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี อำเภอนายูง น้ำโสม กุดจับ บ้านผือ จังหวัดหนองคาย อำเภอศรีเชียงใหม่ โพตาก ท่าบ่อ สะไคร อำเภอโพนพิสัย เฝ้าไร่ รัตนวาปี จังหวัดเลย ตั้งแต่เชียงคาน ท่าลี่ อำเภอเมืองเลย วังสะพุง ฝนจะตกหนัก ส่วนจังหวัดชัยภูมิจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมือง จตุรัส บ้านเข้า บำเหน็จนรงค์ เนินสง่า เทพสถิต จังหวัดนครราชสีมา ด่านขุนทด เทพารักษ์ สีคิ้ว สูงเนิน ปากช่อง ฝนจะตกหนัก และที่อำเภอบัวใหญ่ประทาย พิมาย จังหวัดขอนแก่น อำเภอพล อำเภอบ้านไผ่ แวงน้อย แวงใหญ่ ฝนจะตกหนัก จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัย กันทรวิชัย ฝนจะตกหนักจนถึงเชียงยืน ช่วงค่ำวันนี้ 23 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก ออกกรีดยางอาจเปียกฝนคือหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ ยโสธร บริเวณดังกล่าวจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปปะทะด้านหน้าเทือกเขาค่ะ 23 สิงหาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มมีฝนตกหนักประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป และฝนจะกระจายตัวได้ดีปกคลุมกันทั้งภาคในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนัก จังหวัดนครสวรรค์ ชุมแสง หนองบัว ไผ่สาลี ตากฟ้า ก้าวเลี้ยว โกรกพระ พยุหคีรี อำเภอตาคลี ลพบุรี โคกสำโรง ลำนาราย อำเภอเมืองลพบุรี ท่าหลวง สะโบด บ้านหมี่ ท่าวุ้ง ฝนจะตกหนัก จังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมือง อำเภอหนองขาย่าง ชัยนาท มโนรม อำเภอเมือง สรรคบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ทั้งจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ท่าเรือภาชี วังน้อย บางปะอิน อำเภออุทัย จังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรี วิหารแดง เสาให้ หนองแซง ฝนจะตกหนักจนถึงอำเภอแก่งคอย ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งค่ำคืนวันนี้ ราชบุรีโพธาราม อำเภอเมืองปากท่อ จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม สามพราน นครชัยศรี พุทธมณฑล จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ในช่วงค่ำไปจนถึงช่วงดึกจะมีฝนปรอยตกหนักสลับเบาค่ะ วันที่ 23 สิงหาคม ภาคกลางด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี เตรียมรับมือ และช่วงเย็น 16 นาฬิกานครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้จะมีฝนได้เล็กน้อยที่นครนายก ปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์ นครนายก อำเภอบ้านนา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง อำเภอศรีราชา อำเภอบางละมุง ระยอง จันทบุรี และตราดเป็นฝนเล็กน้อยในช่วงดึกวันนี้ค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณ 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาในจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด จะมีฝนตกหนักใกล้กับแนวชายฝั่ง ช่วงบ่ายของวันที่ 23 ฝนจะตกหนัก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ภาคใต้ฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างในจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส ค่ำคืนวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกา ฝนจะตกระยะเวลาสั้นๆค่ะ มีฝนตกอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นพัดมาปะทะกับความร้อนชื้นค่ะ วันพรุ่งนี้วันที่ 23 สิงหาคม ช่วงบ่ายบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเล็กน้อย เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อยจนถึงปานกลางสำหรับภาคใต้ ตกหนักถึงหนักมากยังไม่มีสำหรับภาคใต้ค่ะ ระยะนี้ฝนส่วนใหญ่จะตกหนักถึงหนักมากอยู่ที่ตอนบนของไทย ในวันที่ 24 สิงหาคม พายุจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณเกาะไหหลำและเคลื่อนเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นประเทศไทยจะมีฝนตกหนักจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ระหว่าง 23 ไปจนถึง 28 สิงหาคม เมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกจะมีฝนตกหนักมากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันพื้นที่เฝ้าระวัง บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหาร หลังจากนั้นพื้นที่เฝ้าระวังภาคเหนือในวันที่ 26 ฝนตกหนัก จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงราย พะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ ฝนยังตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม หลังจากนั้นปริมาณฝนจะเริ่มลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่ง วันที่ 1 กันยายนไปจนถึงประมาณวันที่ 5 กันยายน ปริมาณฝนยังอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย แต่ยังมีฝนกระจายตัวได้ดีค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ